มานั่งกินข้าวอยู่บนเรือดีๆ เจเอก็ดันโทรมา birthday พอดี เรื่องก็เลยเกิดเป็นแบบนี้ค่ะ
ไม่รู้แหละไม่รู้แหละเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโทรไปแกล้ง Lamune ก่อน ต้องมารับโทรศัพท์นะ <laughs> ถ้าแฟนเขารับทำไงวะเนี่ยว้าวว้าวว้าวว้าถ้า Lamune รับทุกคนจะได้ยินเสียง Lamune นะฮะ ไม่รับว่ะเซ็งว่ะ Lamune เขาไม่รับน่ะว่าจะแกล้งซะหน่อยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล Happy birthday to you ซะหน่อยจบแล้ว
คือจังหวะนั้นน่ะก็คือไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ไงกำลังหมกมุ่นกับอาหารแล้วก็กำลังจะขึ้นไปแล้วก็ได้เช็คโทรศัพท์ว่าเอ้าพี่แกโทรมานี่นา
เฮ้ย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  รับโทรศัพท์ เฮ้ยเอาวะ ฮัลโหล
นะคะแป๊บนึงนะ
ฮัลโหลฮัลโหล แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ว่าไงพี่
Happy birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขอให้มีความสุขความเจริญ ในการงานต่างๆสาธุ โทรมาแค่นี้แหละเจอกันนะ <laughs> เขาเป็นใครครับน้อง Lamune เหรอ น้อง Lamune ก็เป็นสตรีมเมอร์ที่น่ารักคนหนึ่งครับนะฮะแล้วก็มีความใสๆนะฮะไสยศาสตร์ไม่ใช่ ใสๆน่ารักนะครับน่ารักน่ารักเป็นกันเองนะครับใครที่ชอบน้อง Lamune ก็ฝากด้วยนะ
มีจีเอ มีจานหนู
No!
เป็น birthday ที่ขำมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเจเอขอให้มีความสุขนะคะ ตลอดทั้งปีนี้
มีหน้าคุณถึงโทรไปครับ